อ่ะเรายังไม่เปิดรายการนะฮะแต่ว่า
ครับผม
เดี๋ยวเรามีภารกิจที่จะต้องปลุกแต่ละคนนะฮะเพราะว่าตอนนี้นั่งเครื่องกันมาแล้วก็นอนกันเป็นซอมบี้กันอยู่
อืม อือฮึ
แต่ว่าเราจะต้องเริ่มถ่ายงานแล้ว
อือฮึ
นะครับมาปลุกเลยครับคนคน
ครับผม อ่าคนแรกเหรอ
น้ำหมูเอาแล้วหน่อยหน่อยสกิดมาเลย
เนี่ย มีเบ้า ฮัลโหลโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเปิดเปิดรายการให้หน่อยได้ไหมครับอันนี้ ลองลองพูดเปิดรายการนิดนึง
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ขอนแก่นนะฮะ ก็เดี๋ยว เราเราจะไปบริจาคของที่มูลนิธิบ้านเด็ก แคนทองครับผม
มึงคือมึงรู้ปะเนี่ยว่าเราอาจจะไม่ไปแล้วนะมึงรู้ปะเนี่ย
เอาไม่ไปแล้วเหรอพี่
คือเราอาจจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยแล้วตอนนี้ตอนนี้เราต้องตื่นก่อนตอนนี้เราต้องตื่นมาคุยกันแผนกันก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนแผน
มันสำคัญตรงนี้แหละว่า
อืม
แล้ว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 เราจะไปไหนอะ
ก็เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทำอย่างอื่นกันก่อนเราต้องมีแหละแต่ว่าไอเด็กกำพร้านี่เราเราเราเบรกไว้ก่อน
กินข้าว
อ่านี่ต้องมีอันนี้ต้องมีอันนี้สำคัญเลย
โอเค
ได้ครับ
โอ้ตาลอยเลยเฮีย
อ่านี่นี่
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารครับ
โอ
อ่านี่คือสไตล์การเปิด
้ รายการนะฮะของคอย
ของรายการ
โอ้ตายังหยีตายังหยีเลยนะฮะ
ของบ่วง อืมอืมเราไปคนอื่นต่อไหม
นะฮะ เดี๋ยวเราไปไปดูที่เหลือกันนะฮะมันยังยังมีอีกยังมีอีกหลายหน้านะฮะหลายๆคนอาจจะว่าเอ๊ะทำไมผมมายืนอยู่กับน้ำหมูสองคนนะฮะ
อ่าอ่าโอเคโอเค อืมอืม
จริงๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันมันไม่จะควรจะเป็นเราสองคนนะ
ถูกต้อง
ปกติมันต้องเป็นแบบคนอื่นๆมายืนกันเป็นแก๊ง
คนอื่น เออ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะพาไปดูหัวหน้าแก๊งก่อนดีกว่า
ได้
โอ้ยนี่เลือกมานอนห้องข้างในด้วยมึงเอาแบบ
อ๋อเงียบๆซะด้วย
เอาไกลเลยอะ
เออ
ดูว่าล็อกหรือเปล่านะ
อ่าไม่ล็อกไม่ล็อก
เอ้ย
ดูสไตล์การเปิดรายการ อ่ะ
เอาเอาสวัสดีครับโธ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ พอดีเลย
สวัสดีครับโอ้
ก็คืออ่ะเดี๋ยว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 นายแป๊บนึงเดี๋ยว
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดรายการให้พี่หน่อย
เดี๋ยวมา สวัสดีครับผม
ให้เปิดรายการไม่ได้หลับต่อไอเวน
เฮ้ยมึง เออพูดอะไรหน่อยสิเขาเออ
เออเปิดเปิดเปิดรายการ
นี่เดี๋ยวเราจะต้องไป alert หน่อยเราต้องไปถ่ายงานกันเนี่ย
สวัสดีครับผมผม
ฝันเปล่าวะมัน
เออไอ้เหี้ยมึงละเมอปะเนี่ยหรือไงวะ
เออมันคิดว่าเราแบบรายการฝันอะไรอยู่เปล่าวะ
หืม อืมไอ้บ่วงนี่เปิดดีนะอ่ะกูขออีกทีนึงกูขออีกทีนึงอ่ะ
เอาแบบลอง alert ที่สุดเท่าที่จะทำได้เออแล้วแบบอะไรนะ
อ่ะเลยที่สุด อ่ะหนึ่งสอง
โอ้ยเฮียชักแล้วเฮ้ยไปโรงพยาบาลดีกว่าเฮ้ยไอ้น้องไปโรงพยาบาลดีกว่า
เออ
ได้คะแนน
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอออ่าอ่าถือว่าอย่างนั้นตื่นแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเราไปไปดูห้องอื่นกันต่อนะเราจะไล่ปลุกเราจะไล่ปลุกให้ครบเลย
อือฮึ ครับผม
ปลุกตั้งแต่ห้องหนูเป็นห้องแรกเหรอ
เอาเขาบอกอ่ะคนดูเขาคาดหวังว่าเฮ้ยตรงนี้สนุกแน่
อืม อืม
ห้องต่อมาอันนี้ก็เรียกว่า ก็รวมตัวพีคอยู่ในนี้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นใครกันบ้าง
จริงเหรอ เออ
อู้แต่ว่า อันนี้อาจจะอาจจะต้องระวังหน่อยเดี๋ยวผมขอขอดูแบบกล้องอย่าเพิ่งมานะผมขอดูก่อนว่า
อ่าได้อ่าได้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 เฮ้ย
เผื่อเผื่อเผื่อหน้างานมันมันอาจจะอุจจาตากันอยู่อะไรเงี้ยดูลองดูดู
ได้ได้ให้พี่เจงดูก่อน ไอ้นี่ผมแอบดูผ่านในกระจกได้ไหม
เอ้ยเราลองดูลองดูดู
อ่าได้ได้
ดูว่าเขาล็อกก่อนป่ะ เฮ้ย โอ้สบายด้วย
ไม่ล็อกว่ะ
เบาๆเบาๆโอเคสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับโอ้
โอ้ทุกคนพร้อมหมดเลยอันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอ่าอ่าเปิด
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับเอาเอาเอา
อ่าเปิดเปิดรายการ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 อ่าว่าเปิด
เปิดรายการกันสักนิดนึงฮะเปิดเปิดรายการกันสักนิดนึง
สวัสดีเออ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวสักนิดนึงฮะ
อ๋อ
อ่า
ชื่อว่านค่ะ zanlazith
ครับผมคุยกับคนดูนิดนึงครับยังไงวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่กันบ้างอะไรลองสักนิดนึง
อืมอืมอืมแล้วเปิดอะไรเปิดรายการ
ก็มานอน เอาพี่มาถึงแล้วเหรอ
อ่ะกูมาถึงนานแล้วเออกูมาถึงนานแล้วเอออ่ะเปิดรายการเปิดรายการ
อ๋อ โอเคโอเค เออ โอเค โอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอ่า
อ่ะเปิดได้นี่เหรอ อ่า
ขอบคุณมึงขอบคุณเลย
นะแล้วขอบคุณที่มาดูกันนะคะแค่นี้แหละ
เออ อ๋อ
โอเค
แบบเราจะไปทำอะไรกันต่อคลิปนี้เรามาทำอะไรกันที่จังหวัดนี้อะไรมีไหม
เออ
นี่เราก็มาขอนแก่นนะคะ
เหมือนมึงมาเปลี่ยนที่นอนอ่ะ
แล้วมึงเหมือนมันมามั่วเตียงเขาด้วยนะมาแจมเตียงเขาเนี่ย
<laughs> มาแจมเตียงเขาทำไมวะ
เออได้ข่าวมึงต้องไปนอนห้องเตียงนู้นไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เอออ้าวแล้วมึงอยู่นี่ได้ไง
ก็อยู่ไปเรื่อยอะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปอยู่ห้องพี่ด้วย
อืมอ่าอ่า อ่า
โอเคคนนี้ไม่เท่าไหร่คนนี้ไม่เท่าไหร่คนนี้ดีกว่าคนนี้คนนี้
อ่าอ่าเปิดเปิดเปิดรายการที่ไหน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อืม ดูดิ
เปิดรายการ เปิดรายการ
ดูดิ อะไรนะพี่
เปิดรายการเปิดรายการ
เรามาทำอะไรที่จังหวัดนี้แบบยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนิดนึง
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับก็
มองกล้องหรือมองกล้องนะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้ มีเซนส์เว้ย เออมีเซนส์เรื่องนี้มีเซนส์
อืม เดี๋ยวนะมันปรับตัวไป
ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่อย่าลืมอ้าว
ในขณะที่ทุกคนเขาก็ดูแบบเหมือนได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
เฮ้ยโทษนะคือมึงจะนอนเอาจริงเหรอ
อืม
ฮัลโหล ไอ้หนูตื่นกี่โมงลูกมามากี่โมงลูก
อืม
เฮ้ย
แปดโมง
อะไรนะ
แปดโมง
แปดโมงแปดโมง
แปดโมงอ๋อคือได้หลับไปตอนแปดโมงเฮ้ยนี่ก็สี่ชั่วโมงก็พอได้หนึ่ง
อืมอืม
ไม่ได้นอนแปดโมงบอกว่ามาที่แปด
ก๊อกอยู่นะ
ถึงพี่น้ำหมูถึง
โมง
อืม
กี่โมง
นี่เขาเพิ่งถึงเนี่ย
กูก็มาเพิ่งมาถึงนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วตอนแรกมีเขาบอกว่าเราจะขับรถตู้ไปรับพี่น้ำหมูแล้วไปกินข้าวกัน แล้วผมก็นอนไปเรื่อยแบบเอ้ยนอนถึงเย็นเลยเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าแบบว่า
อ่าอ้าวเปิดรายการก่อนเปิดรายการ
เอ้ย
อะไรมันอยู่ๆก็ลุกมาอ่ะ
เปิดรายการเปิดรายการเหรอ
เปิดรายการ
เปิดรายการหน่อยพูดพูดคุณผู้ชมหน่อย
ไม่ตบอ่ะ
อ๋อมึงสองคนยังนัดกันไม่ได้เลยอ่ะ
อ่าอ่า
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเปิดรายการ คอเย็น กินเที่ยว
X พี่เจงและพี่
คือถ้าพูดไม่ว่าหรอกแต่อย่าอย่าอย่าโน้มตัวอย่าโน้มตัวพูดต่อไปพูดต่อไปพูดไม่ติดหรอกพี่ไม่ติดหรอกพูดต่อไปพูดต่อไป
อย่าเพิ่งเออ อืม
คอเย็นกินเที่ยวนะครับ
อ่า
ณขอนแก่นก็เราจะมากินแล้วก็เที่ยวนะครับงานวันที่ยี่สิบห้าที่มหาลัยก็ช่างมันเดี๋ยวเรากินเดี๋ยวเที่ยวก่อนนะครับผม
มันไหว้ตลอดเวลาเลยมันไม่แค่เปิดมันไหว้ตลอด
ออกแนวแบบมอบรอไอ้สัตว์
คิดไม่ออกแล้ว
อืม
ครับผม
ตัวเป็นยานจัดเลย
อืม
อืม
ว่ามาทำอะไรที่ขอนแก่นไม่รู้เลย รู้แค่ว่าต้องมา
เหรอ
เออ
อ่ะกูพูดตรงๆนะ
อืม
มึงเป็นคนที่เปิดรายการดีที่สุดเลยเนี่ย
นี่เรียกว่าไปไปไล่เช็คมาจะครบทุกคนแล้วนะเนี่ย
ไอ้นายไอ้นายว่าไงนายว่าไง
เออ
ไอ้ไหนก็เออครับ
ฮะ เออมันได้ได้ไหมได้ไหมอะไร
แต่แถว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 มึงช่วงแรกอ่ะเออ
เออนั่นแหละเฮ้ยยัง
แต่จริงๆแต่จริงๆยังไม่หมดนะ
ยังเหลือยังเหลืออีก
อ่า
ยังคุณชายนะยังไม่ได้เจอคุณชาย
อ่ะอีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยคนนี้ตัวพีคว่ะ
ยังเหลืออีกคน
หน้าหน้ายัวแน่นอนกูบอก
เออเออ
มัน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 เป็นคนโมโหไหมกูไม่รู้กูไม่เคยไปปลุกมัน
ผมว่าต้องไป
มัน
ตอนตื่นด้วย
ผู้ชายเหรอ
ที่ระวังไม่หลุดจาก
เออ
อุ้ยอีกอีกนี่จบไปนะไอ้ไฟจบเลย
มืออะ
ทำไม
คือคือถ้าเป็นในแทนเนี่ย คือเปิดดีกว่าแน่นอน
เฮ้ยคือมึงรู้ว่าต่อยเหรอสมมติเป็นกูอะแบบว่าเฮ้ยแล้วแบบสมมติเดี๋ยวกูแทนแทนน้องน้องเพื่อนอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม
ไอ้ไฟไฟเปิดดีมากไอ้ตามมึงหน่อยตามมึงหน่อย
เออ อ่าถ้าไม่
อ่
อ่าแบบโอ้ไอ้แทน
แทนเอ้ย
า
โหโหดเปิดเปิดโหดเลยเนี่ย
เช่นเช่นลองสมมติสก๊อปเสียงมันหรือลองแบบ
สวัสดีครับพี่เออสวัสดีเลยครับประมาณเนี้ย
อ้าวคุณไม่โหดนี่คุณไม่โหดนี่เออเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูคุณชายกันหน่อยเดี๋ยว
เออ อ่าไปดูไปดู พี่เจงเราต้องแบบจริงจังหน่อยไหมแบบไอ้แทนไอ้มึงเป็นมึงต้องเปิดรายการอะไรอย่างงี้วะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวเพื่อนมันต่อยแล้วดิผมไม่รู้ดิพี่
<laughs> เอ้ยไม่ต่อยพี่
เนี่ยบางทีมันมันเดาไม่ออกด้วยใครบางคนอะบางทีเงียบๆเนี่ยมันตัวเอาเรื่องเลยนะ
เออ เออเออเออ
โอ้คนนี้ที่ที่ว่าเปิดรายการตอนแรกอ่ะคุณ
อ๋อว่าไงครับ
คุณเฟสจนมานั่งเล่นเกมแล้วเราได้ทำเนี่ย
อ่าตอนนี้ตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหม
เอ้ย
โอ้คนนี้
ไม่ได้เล่นเกมครับไม่ได้เล่นเกมครับ
เอาไม่ได้เล่นเกมไม่
โอ
โอเค
้
ได้เล่นเกม
นะครับผม
ไอ้คาหนังคาเขายังมาได้นี่อีกอืม
เดี๋ยวมัน
โอเค
โอ้ยต้องขอตรวจตาเผื่อบางทีใน ของในห้องมันอาจจะแบบ
เละเทะนิดนึง
ต้องสำแดงอะไรไม่รู้มันมันต้องต้องขอเช็คนิดนึงแป๊บนึงนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคอ่า
น้อง น้องพี่
เอาเปิดรายการให้พี่หน่อย
เปิดเปิดรายการนิดนึงเอาเปิดรายการพูดคุยกับผู้ชมนิดนึง
อ้าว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 
คุยกับผู้ชมนิดนึง
อันนี้คือคาดหวังนะเพราะว่ามึงเป็นคนเดียวที่เปิดรายเออ
นี่คนสุดท้ายแล้วต้องต้องปิดใหญ่หน่อยปิดใหญ่
ใช่ใช่ใช่เอา
เปิดรายการ
เออเปิดรายการเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเรามาทำอะไรที่นี่มึงรู้ปะเนี่ยเราเราไม่ได้มา
เรามานอนกัน
มึงบ้าหรือเปล่าเรานั่งเครื่องมาจากกรุงเทพกันเนี่ยเออบางคนนั่งรถตู้มากูนั่งมาหกเจ็ดชั่วโมงเนี่ย
เออ
เรามาเปลี่ยนที่นอนที่ตรงนี้
มึงมาเปลี่ยนที่นอนกูวันหลังกูนอนอยู่บ้านก็ได้ไม่รู้ดิเดี๋ยวเพื่อนมันต่อยแล้วดิผมไม่รู้ดิพี่
ดีไหมพี่ เอาเปิดเปิดรายการ
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหน่อยเปิดรายการทีนิดนึง
เอา
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยทักทายคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นแล้วตอนนี้กำลังจะนอนต่อแล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวยังไม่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 นอนต่อไม่นอนต่อ
นอนต่อไม่ได้ไม่ได้เออเราทำอะไรบ้างวันนี้เราทำอะไรบ้าง
เออเออเออ
ในหัวมึงมีเรามีอะไรบ้าง
เราจะไปกินข้าวกันทำกับข้าวนั่งชมนกชมไม้แล้วก
อ๋อ เฮ้ยหัวนี้ดีนะ ไอ้เฮ้ยอันนี้ก็
็ เสพบรรยากาศครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เรามีภารกิจใหญ่ไหม
อืม
พูดนี้ก็เดี๋ยวให้คนอื่นพูดก็ได้วันนี้ก็คือวันนี้
แหมไอ้กิฟอย่างที่มึงพูดเลยว่ะ เออ
เอออ่ะโอเค
อ้าวอ้าว ถือว่าเราปลุกครบทุกคนแล้วเนี่ยเราต้องไปแล้วอาบน้ำแต่งตัวล้างหน้าล้างหน้าอะไรไปอ่ะเดี๋ยวให้เวลาให้เวลาพวกเราเตรียมตัวกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราต้องไปกินกินข้าว ครับผม
ครับท่านประธานขออนุญาตครับวาระวันนี้นะครับมีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดออกมารบกวนท่านประธานช่วยชี้แจงในตัวสินค้านะครับว่าทำไมถึงได้เกิดเรื่องนี้ขึ้น
อ๋อ อันนี้เป็นสินค้าใหม่ของทางแบรนด์ไข่นะครับผม เป็นไข่ดีคลีนสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เรื่องไข่มีกลิ่นอับนะครับ มีกลิ่นเหม็นเน่านะครับผม เรามีสินค้าใหม่ตัวนี้นะครับ เรียกว่ามีสอง flavor นะครับสองรสชาตินะครับสองอุณหภูมิ มีทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะครับ มาให้ทุกท่านเนี่ยได้เลือกใช้ ได้เลือกหาได้เลือกเอาไปล้างไข่นะครับ ข้อดีของสินค้าตัวใหม่นี้นะครับ ก็คือค่า พี เอช ที่อยู่ในระดับน้อยกว่าสบู่ทั่วไปนะครับทำให้ไม่เกิดความระคายเคืองไม่ทำให้ไข่ของท่านเนี่ยแห้งแล้วก็ผิวหนังเหี่ยวย่นจนเกินไปนะครับ รวมถึงไม่ได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เชิญสสพีทอะไรครับ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยสาเหตุที่เรื่องเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเพราะผมไม่เห็นด้วยว่าต้องออกมาสองสีนะสองกลิ่นยังไงเนี่ยแบบร้อนก็ดีกว่าเห็นได้ชัดครับท่านประธาน นะที่ผมพูดไปตรงๆเลยว่าแบบร้อนเนี่ยช่วยให้ร่างกายของเรากระชุ่มกระชวยนะครับรู้สึกว่าเหมือนทานน้ำมันมวยนะครับมันมีความรู้สึกแข็งแรงนะครับแน่นอนครับท่านประธานขออนุญาตพี่ครับ ขอโทษครับ ผมมองว่าสูตรเย็นนี้ดี ครับผม มันทำให้รู้สึกทุกอย่างเต่งตึงไปหมดผมได้ลองใช้แล้ว
หอม แล้วตอนใช้มันจะทำให้ไข่หดไหมครับ
อันนี้ไม่หดอันนี้ดูเต่งตึง
เรียกว่า
ทำให้ไข่ของเรานี่พร้อมทุกสถานการณ์ทั้งวัน
เย็นสบาย
เย็นสบายอันนี้
สสเจมมีอะไรพูดไหมฮะมีอะไรมีความเห็นยังไงครับ
สนับสนุนความเย็นอยู่แล้ว
สนับสนุนฝาเย็นเหรอครับ
ต้องเวลาเราเย็นๆก็นอนสบาย
แล้วเคยเคยลองใช้สูตรร้อนไหมครับ
สูตรร้อนผมไม่เคยผมชอบแบบเย็นๆอ่ะ
อ่ะแล้วคุณรู้ได้ยังไงครับสสเจงว่าสูตรเย็นดีกว่าถ้าสูตรร้อนคุณไม่เคยใช้เนี่ย
ผมส่วนตัวเอาผมชอบเย็นอ่ะผมไม่ชอบร้อนอ่ะ
แล้วเราจะมีความคิดเห็นได้นะครับสสมันต้องแน่นอนทั้งสองอย่างแต่ถ้าทำที่หา
มีประชุมนะครับผมขอความสงบด้วยครับ
ครับก็สรุปตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับเหลืออันละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอย่าลืมไปซื้อไปหามาใช้กันได้นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านประธาน สวัสดีครับผมอยู่กับผมลุงจีตีกระบองครับผม มาถึงแล้ววันนี้นะครับผมนะตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะ ไปนะครับกับชาวแก๊งคอเย็นกันไปหา เราเด็กยากไร้นะครับเด็กกำพร้าเพื่อที่จะเราส่งมอบสินค้านะครับ ให้กับ ฟังรูปไม่ดีที่ส่งมอบสินค้าฟังดูไป
แปลกๆสินค้าข้างหลังเนี่ยนะ
สุดา
ผมไม่รู้ของไหนบ้างแต่ผมไม่บอกแม่ว่ากล่องนี้ผมจะเอาให้เขาด้วยนะ อ่ามันมีมีพวกเสื้อดีๆที่ผมใส่ไม่ได้แล้วเพราะตัวผมใหญ่ขึ้น
เฮ้ย อืม
แต่ผมสู้แม่ไม่ได้นะครับแม่ตอนนี้ขาใหญ่มาก
อ๋อช่วย
ตอนแรกผมเครียดด้วย ว่าเขาบอกว่าเอาต้องเอาอะไรมาบริจาคใช่ป่ะ
ว่า
กูก็มองของในห้องกูว่า
มีอะไรไม่มีอะไร
ที่บริจาคได้
อะไรพี่ มีเจนซี่พี่บ้านพี่
มันแบบตุ๊กตาก็แบบเฮ้ยก็ไม่อยากให้เขาหรือแบบน้องเขาได้ไปก็จะแบบ
ตาไม่อยาก
กูจะเอาตุ๊กตากูจะเอาตุ๊กตาไปทำไม
เอาเอาไปก่อนดิพี่
ก็ไม่รู้เผื่อน้องเขาไม่อยากได้กูไม่รู้กูเครียด
เขาเขาผมก็เคยไปบริจาคแบบเนี้ยที่บนดอยอะไรเงี้ยให้อะไรไปเพราะว่าดีใจหมดทุกอย่าง
ผมก็เลยคัดมาแล้วผมมีเตรียมมา
อย่าบอกนะว่า
หมวกหมวกมา ที่ไม่เหี้ย เอาของคุณคืออะไรเลยอ่ะ
ก็เป็นเสื้อครับเสื้อเก่าว่าเสื้อที่
เอาโชว์ให้กล้องดู
คือคือมันไม่ได้เก่านะต้องบอกว่าผมใส่ไปแค่สองสามรอบผมพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่างไอตัวนี้มันก็อันนี้มันก็คือเสื้อทวิตนั่นแหละ
อ่าตัวนี้กูมีใส่นอนจำเลยตัวเนี้ย
ใช่คือคือปัญหาคือเวลาเราเป็นสตรีมเมอร์เขาจะชอบให้ของแบบนี้มาเยอะ
เออ
แล้วผมตอนผมว่าผมใส่เสื้อไม่เกินแบบ สิบห้าตัวอะผมว่าผมใส่เสื้อไม่เกินสิบห้ายี่สิบตัวผมซักเรื่อยไงอาทิตย์หนึ่งผมซักรอบหนึ่งผมเลยไม่อยากใส่เสื้อเยอะผมก็เลยเอาตัวที่ใส่น้อยที่สุดอะผมจะคัดเก็บใส่กล่องไว้มีกล่องนี้ที่บ้านมันสามกล่องคือเสื้อตัวที่ใส่ไม่เยอะแต่ว่าคนให้มาเนี่ยคือมันยังสภาพมันยังดีอยู่เลยผมใส่
มีที่อะไรนี่ลายแตกหมดแล้วเนี่ย
เอาอบรอบเดียวพี่
เฮ้ย
คืออบไปรอบเดียว
เก่าได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเกินไปเปล่า
ไม่เสื้อบางตัวถ้าทำลายออกมาไม่ได้ว่าทวิสนะครับแต่ว่าทำลายออกมาเขาเรียกว่าลายลายสกรีนไม่ดีอ่ะ คือมันอบทีเดียวมันแตกเลย ก็คือพอมันอบมันแตกเสร็จปุ๊บมันหดด้วยเพราะว่าตอนแรกผมเอาตัว เอ็กซ์ แอล มาพอมันหดเสร็จปุ๊บมันใส่แล้วมันรึบบอกรึบบอกพี่
เออเออ
ผมก็เลยไม่ได้ว่ะแต่ว่าเด็กๆเขาน่าใส่ได้ผมก็เอาเนี่ย
ว่าเด็กๆมองกันมึงเนี่ยใส่มาไม่ต่ำกว่าห้าปีเลย
เฮ้ยไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้ออกมาถึงห้าปี
น้องคนไหนได้ไปมึงก็เออไปทักไปบอกเขาด้วย
ต้องมาได้อธิบายเขาพี่น้องเนี่ยตัวนี้
มันสกรีนมาแล้วพี่ไปอบมา
ไอตัวนี้ก็แพงไอตัวนี้ไม่ถูกเลย
เฮ้ยราคาเท่าไหร่วะ
จำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่ามันแพง
เฮ้ยงั้นกูเอาเองมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ไม่แล้วใส่
ขโมยเด็กนะครับ
กูเนี่ย
เออ
ขโมยเด็กนะดูนะครับ ช่วยกันดูนะครับ
ไม่ก็บอกว่าเอาไปช่วยมอบให้น้องให้ไง
คือมันเป็นเสื้อแบบแขนกุดผมว่าชอบเสื้อแขนกุดแล้วตัวนี้เห็นแล้วถูกใจมากก็เลยซื้อมาแล้วนั้นเอาไปอบเส้นเดียวกันนี่แหละ
ตะกี้แตกเหรอ
หดพี่ตอนแรกมันยาวถึงนี่เลยหดฟึบขึ้นมา
เกินไปเปล่า
จริง
เสื้อที่อะไรหดได้ขนาดนั้น
จริง
ผมไม่รู้ว่าตู้อบมันอบขวดด้วยเหรอแต่มันอบแล้วเสื้อแม่งขดลงมาผมใส่แล้วเฮ้ยมันตื่นมาถึงนี่เลยวะ
แล้วก็อันนี้นะครับผมสำหรับน้องๆ
ยังไงฮะ
บิ๊กไข่เอเนจีครับเสื้อของชาวเราครับไข่คูมิ่ง
เฮ้ย ถูกต้อง
นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าได้มาได้ไงแต่ว่าเรามีแล้วหนึ่งตัวไม่จะให้น้องๆเปล่า
อ๋อเดี๋ยวผมเหรอโอ้ย เชี่ยบิ๊กไข่เอเนจี
อันนี้ก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามอบให้น้องๆหนึ่งตัวเลย
อันนี้ผมพูดเอาไว้เลยนะครับผมเพิ่งโดนมาเลยนะ นะครับนี่ตอนก่อนออกมาเลย
เหรอ
ใช่แล้วก็ไอ้แค่โชว์ได้ก็อย่าโชว์ อันนี้คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งใส่มาใหม่ๆเลยตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เสียดาย
เฮ้ย
ไอ้ไฟน่าจำได้
จำได้จำได้
เออ
เฮ้ย
ใช่ คือเรียกว่าเสียดาย
เรียกว่าเป็น
ฟานาติกอ่ะ
เอาให้คือเมื่อก่อนเขาเคยแข่งอยู่ที่อังกฤษแข่งกับทีมอังกฤษ
โอ้ยค้าแข่งอยู่ที่อังกฤษเหรอ โอ้ค้าแข่งอยู่ที่เบียร์
อ่ะนี่ก็
เชียร์นะ
เราดูด้วยนะพี่อันนี้เก่งนะเก่งนะอันนี้เก่งนะ
เชียร์แทนกิ๊ฟทำบ่อย ต้องรู้หน่อยวะ
เล่นด้วยเหรอ เอาอะไรจัด
คือตอนนั้นน่าจะเป็นทีมแจ๊บแล้วแจ๊บเอามาให้มาแล้วก็ให้เอาสกรีน
แจ๊บ
นี่ให้คือผมไม่ผมไม่ค่อยอยากทิ้งเสื้อที่คนให้มาส่วนใหญ่แล้ว
เฮ้ยแต่ตัวว่าตัวนี้ก็ โอ้แบบมีคุณค่าสูงนะ
ตอนนั้นผมยังไม่ได้เคยใส่เลยแต่ผมชอบ
เออลองคิดว่าน้องๆถ้าเขาแบบ
ชอบ
ก็เลยทิ้งแม่งเลย
เล่นดอกมาด้วยอย่างเงี้ยเออ
คือบ้านมันรกจริงๆพี่บ้านผมมันเสื้อเสื้อเสื้อเยอะจริงเพราะว่าลูกค้าไม่รู้จะให้อะไรเราก็ให้เสื้อ เออเสียดายแต่ก็ปล่อยมันไป
พี่ก็เอาหมวกมาเหมือนกันนี่ก็มีหลายๆใบ นี่ก็คัดไปที่แบบ เราไม่ได้ใส่นานแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่รู้ใช่ไหมว่าเขาจะเอาพี่ไปให้เด็กด้วยพี่พี่ไปเป็นครูที่เด็กหนึ่งเดือนอันนี้พี่จะเป็นเป็นคนคิดเอาไว้
อะไรไหนอะไร
ก็คือเดี๋ยวพี่เจจะไปสอนโรงเรียนเด็ก
ตาลอยเลยเดี๋ยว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 ตาลอยตาลอย
ไม่ตื่นเลย
อะไรอะไร
เดี๋ยวจะพาคุณเจง
คือมึงยังไม่ทันรู้เหี้ยเลยมึงบอกใช่ครับเลยนะเมื่อกี้นะ
เราจะพาคุณเจงนะ
พอเป็นเรื่องของ
เพื่อที่จะไปตามล่าเงินรางวัลครับโดยจะตามหาคนที่คือโลคนแรกครับ
คืออะไรนะ
รางวัลหนึ่งล้านบาท
คืออะไร
มิสบีนพี่มันคือช็อกโกแลต
อ๋อไอ้ของเขานะ
ดูอะไรอย่างนี้มาก
อันนี้คือเห็นนี่ไม่ใช่นะเราจะให้พี่เจงไปนอนที่หนึ่ง
ใช่
พี่เดินขี้อยู่ข้างหลังตรงป่าตรงนู้นนะ
ใช่
ตรงนู้นจะมี
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
แล้วเรามีอุปกรณ์ให้ด้วยใช่ไหมครับ
มีไม้ขีดแล้วก็ ขีด
ไม้ขีด
มึงคิดว่ากูเล่นไอ้ Don't Starve อยู่วะ คือกูเล่น Don't Starve อยู่เหรอ กูนึกต้องวิ่ง
แต่ทางพี่กิ๊ฟไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะครับทางพี่กิ๊ฟไม่ใช่อะไรขนาดนั้นซ่อนขวานเอาไว้ในดินด้วยแต่พี่ต้องไปหาจอบมาขุดก่อน พี่ต้องไปหาจอบมาขุดก่อน
อันนี้ถือว่ายังมีน้ำใจอยู่นะ
ใช่แต่จอบซ่อนอยู่ไปสองกิโลถัดไป
นอนน้อยกันพวกมึงดูทรงแล้วออกแนวนอนน้อยกันพวกนี้เนี่ย
มันเป็นรายการที่อยากทำนะแต่ว่าไม่ไม่รู้ทำเมื่อไหร่เออ
คอเย็น
แต่ทำตัวพี่โดนแน่
มึงไม่เอาคนอื่นว่าเอาแบบแบงจริง
รายการแรกเราต้องเป็นพี่เลย
เอาไอ้
ตัดเลยอ่ะมันมันชัวร์
ไอ้โจโฉอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
มันชื่อรายการว่าเจงเกตเจงเกตพี่เอ็งเกตเหรอพี่
ใช่เป็นเจงเกตอย่างที่
เจงเกต
วัดเกียรติกู
เรา ใช่ก็คือ
โอ้ โอ้ยไอ้เชี่ยเจงเกต
ใช่รายการนี้
ว่ากูจะโมโหแค่ไหนใช่ไหม
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้คือมีแล้วตอนนี้คือตอนนี้ขึ้นแล้ว เจงเกตขึ้นมาแล้วตอนนี้ขึ้นนิดนึงแล้วพี่ถือว่า
ก็ถือว่าก็ถือว่า ต้อง อุ้ยนิดนึงเยอะ
เยอะเลยพี่ เนอะพี่
ถ้ายังไม่คัดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจะเต็มแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจงเดินกลับบ้านพี่เจงเดินกลับบ้าน โอ้โหแมงปอทอดเลยพี่ นี่ครับแมงปอทอด เคยมีพี่ชายคนหนึ่งที่เป็นคนอีสานบอกว่าแมงปอทอดเนี่ยทานได้ แต่พี่ชายคนหนึ่งที่เป็นคนอีสานเหมือนกันบอกว่าใครเขากินแมงปอทอดกัน เดี๋ยวเราจะทดสอบวันนี้นะโดยการเอาให้พี่เจงทอดด้วยไฟอ่อนนะครับผมน้ำมันกำลังดีเขาก็ใส่กระเทียมเล็กน้อย
เฮ้ย
เชิญเลยครับพี่เจงอาหารมื้อแรกของเราครับ
คือกลุ่มพวกมึงไม่มีใครอยากทำคอนเทนต์ส้นตีนอะไรกัน คือถ้ากูเดินไปไหนเดี๋ยวไอ้เหี้ยนะให้กูไปล่าเพชฌฆาตเทียมด้วยนี่แมงปอทอดเทียมด้วยไป
หมาแล้วพี่วิ่งหนีไปแล้วพี่เสีย
จอบอะไร
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
อาหารมื้อแรกไปแล้วครับ วับวับวับวั
ขึ้นรถไป
บโอเค
Hey, hey, Italian brain rot time. Tralalero tralala, shark with blue shoes, swimming through the water in the big deep blue. Tung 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 sahur holding his bat. Once he steals your girl, she ain't coming back. Bombardino crocodilo, flying up high, zooming through the clouds, dominating the sky. Bombardini Gusini, won't let that fly. Gotta go attack and make that croc cry.
หิวไหม หิวค่อนข้างเลยพี่ เรียกว่าตึงท้องมาถึงแล้วนะครับนี่คือร้านอาหารที่ทางแฮชแท็กได้จัดเตรียมให้กับพวกเรานะครับซึ่งยังไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเมนูในวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพี่เจงเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ทำอาหารพี่เจงเหมือนมองอยู่เหมือนรู้ตลอดเวลาพี่ เหมือนมองเหมือนรู้ว่าเราพูดถึงตลอดไปกินข้าวดีกว่าพี่
เขาแฟนคลับแนะนำมา
อ๋อคือหลอกเรามาถ่ายรูป
อร่อย อร่อยไม่อร่อยอ่ะมึงก็ไม่ว่าแฟนคลับนะแฟนคลับแนะนำมา
พี่ถามใครเนี่ย
ฮะ
พี่ถามใครในในเพจเหรอ
ไม่โพสต์เลยโพสต์ในเพจ
ถามว่าแบบว่าขอร้านไหนอร่อย
อ่า
เออแนะนำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยร้านร้านเด็ดในขอนแก่น
ให้แนะนำร้านเด็ดในขอนแก่นไง
ขอนแก่นแสนแซ่บนะครับนี่คือร้านที่ทาง ผู้ชมนะครับแนะนำกันมานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่เจงจะเป็นคนตัดสินนะครับ ถ้า
อะไรอ่ะ
ว่าร้านอร่อยไหมพี่
อ้าวกูตัดสินอาหารที่มึงทำกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ร้านนี้ด้วยพี่ตัดสินตลอดทุกอย่างเลย
คือร้านอาหารอีสานอ่ะกับกูที่ไม่กินเผ็ดไม่กินผักอ่ะ
นะ
กูบอกตรงนะเวลากูเข้าร้านพวกเนี้ยกูบอกว่าเอาข้าวหมูย่างหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งครับ ไม่ก็ขนมจีนครับ
พี่พี่พี่เจงเขากินแบบเหมือนเด็กกินอะ
ขนมจีนกับคอหมูย่างเนี่ยเอากูถ้าตาม
เกิน
ขนมจีนหนึ่งคอหมูย่างหนึ่งครับ
ไอ้เชี่ยกินแบบเหมือนตอนผมอยู่ห้าขวบอะพี่ เดี๋ยวนะผักนี่คือมะละกอก็ไม่ไม่เอาอะพี่
ไม่ได้มัน
ส้มตำมะละกออะ
เออไม่กิน
เฮ้ยเกิน
ตามข้าวโพดนี่พอไหว
ข้าวโพดพี่ทานได้อาตำขนมจีนอ่ะ
ทำขนมจีนมันก็พอไหวแต่คือรสชาติน้ำมัน
มันไม่ถึงมันไม่เผ็ด
เออ มันเผ็ดอ่ะ
เชี่ยอย่างนี้เวลาไปกินกับนั่นทำไงพี่แบบแกงรับซ่าเขาทำไง
ก็ไม่ทำไงก็สั่งคอหมูย่างก็นั่งกินคอหมูย่างกูไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย เออมึงจะแดกอะไรกันแซ่บก็แดกไปกูแดกคอหมูย่างกูก็อร่อย
เชียไม่ได้นะลูกเชียต้องกินผักนะลูก
หรือแบบอ่ะหรือแบบน้ำตกกูก็จะหลอยๆเป็นแบบชิ้นๆ
อ๋อแบบจิ้มจิ้มจุ่มจุ่ม
ลาบลาบกูว่าลาบลาบเป็ดลาบ
แยงเอาอ่ะ
แต่ให้กูสั่งเองทั้งจานเนี่ยกินไม่หมด
จริงๆผมกินอย่างนี้เลยตอนผมห้าขวบเจ็ดขวบอ่ะ เออแบบนี้เลยอ่ะคือแบบไม่ยอมกินผักอ่ะแล้วผมก็จะแบบกินที่พ่อแม่ชอบกินนี่มากไงแม่เป็นคนอีสานไงพี่เขาชอบกินแบบเผ็ดแบบเผ็ดเหี้ยเลยอ่ะพริกแบบกองกันอ่ะขนาดผมกินเผ็ดได้ผมรู้สึกว่าแม่กินเผ็ดไป
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนี่ยอันนี้
ของโปรดนี่ของโปรดเหมือนกันอ่าต้องทำอ่อนบีจัดมานี่มันต้องทำอ่อนปะ
พี่ว่านครับ อะไรครับเนี่ยทำไมเต็มโต๊ะเลย
ให้รีวิวใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ก็ไม่รู้เลยเลยเพราะว่าไม่ใช่คนสั่ง มากินอย่างเดียว คือขึ้นรถมาทำไมไม่รู้เมื่อกี้ก็เพิ่งรู้ว่ามาร้านอาหาร อันนี้เลยนะคะ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะตำสับปะรดนะอันนี้สับปะรดหอยหอยแครง
อันนี้คืออะไรครับ อ๋อน้ำตกของหมูย่าง
ขอออกตัวก่อนเลยว่าทานเผ็ดไม่ได้นะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเด็ดแม่ไม่ทาน
ไม่คือมันกินไม่ฝึกแล้วกินไม่ได้จริงๆใช่แต่ว่าอันนี้ก็มีตำไทยไม่เผ็ดให้ตัวเอง จานนึงใช่
เป็นไง
อันนี้เหรอ
มันเข้าไปในเนื้อ
เออดู
เหรอ โอ้ มันไม่ได้สั่ง ของขึ้นชื่ออ๋อ ไหนไหนไหนจิ้มจิ้มกินอีกทีขอแบบช้าๆเอาเลยเวิร์กกินเลยกินเลยกินเลย อืม
อูมามิ เรามาอีสานเราก็ต้องกินส้มตำ ไก่ย่าง
น่ากินมาก
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ร้อน
อร่อยจริง
AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ โดยในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยี ทรี ดี V-Cache เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สอง เท่า
ซึ่งเหมาะสำหรับสาย e-sport ไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี เอส อาร์ พี จี MOBA และแนวเกมอื่นอีกมากมาย สร้างเสริมประสบการณ์การเล่นเกมของคุณให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
หรือแม้แต่ stream ไปด้วยเล่นไปด้วย ก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล มีประสิทธิภาพตามแบบฉบับ AMD ใครไม่ดี AMD ครับ
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะแบ่งทีมกันนะครับ แล้วเราใช้ระบบแบ่งทีมที่ดีที่สุดในยุคนะครับผมก็คือวงล้อสุ่มเราก็จะกดสุ่มสามครั้งสามคนแรกก็อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอที่สนามมวยนะครับ
ฮะกระดูกแมว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขออยู่ความรู้ความกินแล้วเปลี่ยนละ
ประธานท่านประธานรบกวนกดครั้งแรกครับ
ท่านประธานท่านประธานครับใช่ไหมอ่ะ แรกแรก
เป็นแรก
น้องว่านก่อน
ไอ้นายแน่นอน
แล้วทำไมกูเป็นสีเขียวอ่ะ
เพราะมึงจะมาอยู่
อันนี้อันนี้บังเอิญนะอันนี้บังเอิญนะ
มึงจะมาอยู่กับกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บัว มาจริงถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นผมนะแม่งทีมเดียวกับเขาที่แล้วเลยพี่จำได้ปะ
เออ
ทีมทีมอาหารวัดอะ
ท้ายคนท้ายคนท้ายครับของทีมนี้ครับ
กูว่าพี่กิฟต์
แล้วทำไมกูเป็นสีเขียวอ่ะนั่นไงทีมแม่งทีมเดิมอยู่จริง
ไอ้ทีมเดิม
ทีมเดิมอยู่จริง
ไอ้วัน
นี่คือทีมเดิมที่เคยทำอาหารให้พี่แพรพี่แพรทำยังไงอย่างนี้
เล่นน่ะน้องแบบแปรงสีฟันน่ะ ตอนเด็กไม่อยากแปรงฟัน
แต่ไม่ต้องห่วงคราวนี้เราผมฝึกมาแล้วผมฝึกมาแล้วเราจะแบ่งกันทำในโซนที่แบบว่าโอเคหน่อยทำอะไรก็ได้ขอแค่อร่อย
แต่ถ้าไม่อร่อยก็เขาก็ต้องกิน
เฮ้ยพี่อ่ะแล้วหันไปบอก
อันนี้เหมือนไม่ได้จะมาแข่งนะอันนี้คือเหมือนจะมา
อะไรที่ได้ ไม่เนี่ยจำไว้ยังไม่ได้แดกคนเดียวนะ
เดี๋ยวรอดูเลยครับเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารกันนะจะแบ่งทีมกันไปซื้ออาหารจะออกเป็นยังไงพี่เจงจะอ้วกแตกหรือไม่นะครับพี่บาสจะพูดคำเดิมหรือเปล่าว่าอย่าลืมว่าทำให้กินหลายคนนะแต่เราไปรอดูกันครับในตอน
พี่คะขอน้ำปลาร้าขวด
เฮ้ย
แทนนี่ปกติกินเส้นไซส์อะไรครับ
ห้าสองวะ
อุ้ย
พี่เจงชอบอันนี้เดี๋ยวอันนี้มันวัตถุดิบของเราที่มาซื้อที่เรียน
อะไรอะไรนี่อะไรใส่พริกเหรอ
เฮ้ยเอามาแล้วอันนี้กรรมการคนที่สองมานะครับ พี่กิ๊ฟเล่นเหมือนเด็กเล่นที่เนี่ย
กลัว
บ้าน
อันนี้อาจจะได้
อันนี้
ไม่แบบนี้เลยเป็นไร้ศัตรู
ก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวย้อนเดี๋ยวพี่ เฮียนางหัวชิบหายเลยเชฟเป็นไงวะ เอาเชฟผมพูดเล่นครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ซูชิโอ
What the
お願いしますเชฟผมดูร้านที่ใกล้สุดที่ขายยาแก้ท้องเสียก่อนเลย
เฮ้ย
ผมไม่ได้เหยียบตีนพี่นะ
อร่อยขนาดนั้นเลยนะ
โคตรปัง